สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนักลงทุนที่น่ารักของคุณป้านักลงทุนทุกคนนะคะ วันนี้ป้าก็จะมาอัปเดตนะคะ เหรียญคริปโตหรือคริปโตเคอเรนซีนะคะ ในแอป BITKUB ค่ะ ในแอป BITKUB หรือโบรก BITKUB นะคะสำหรับวันนี้ถ้าดูพอร์ตของป้าเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามี การปรับตัวนะคะ หมายถึงว่าพอร์ตในภาพรวมนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ก็ตีตื้นขึ้นมาแล้วก็คงจะ ดีใจกับนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ แต่ว่าสไตล์การลงทุนของป้าเนี่ยก็คือซื้อถือยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหวี่ยงลงไปอย่างไรป้าก็ไม่ได้ ไม่ได้กังวลนะคะ ไม่ได้กังวล คือในในเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ที่ป้าเข้าตลาดมาเนี่ย เมื่อประมาณปี สองพันสิบห้า นะคะ การการการเทรดของป้าก็คือจะเป็นซื้อถือยาว แทบจะไม่ได้เปิด ดูแอปเลยนะคะ แทบจะไม่ได้เปิดดูแอปเลย แต่ในปัจจุบันที่ป้าต้องมาเปิดทุกวันเนี่ย ก็เพื่อที่จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะ หลานๆนักลงทุนหน้าใหม่เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราซื้อในจำนวนเงินไม่มากนะคะ ซื้อน้อย ในจำนวนเงินน้อยๆที่เรา ยอมรับความเสี่ยงได้ เป็นเงินเย็นไม่ได้กู้ไม่ได้ยืมนะคะ เป็นเงินที่ปกติเราก็ใช้ในการออมหรือการลงทุน แต่ไม่ใช่เอาเงินออมทั้งหมดมานะคะ คือเงินในส่วนที่เราไปลงทุนอื่นๆเนี่ยเราก็แบ่งมาอย่างนี้นะคะ แบ่งมาเพื่อที่จะมาลงในลงทุนในตลาดคริปโต อันนี้จะมีความสุขที่สุดค่ะ ลงทุนสไตล์ป้านี่แหละสบายใจที่สุดไม่เครียดนะคะ ซื้อถือยาว อย่างเช่นที่ป้าเคยทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าป้าใช้เงิน หนึ่งพัน แล้วมันอัพไปเป็น หนึ่งแสน ได้ แต่มันใช้เวลาเพราะว่าเราใช้เงินน้อยเนาะ แต่เราสบายใจมากนะคะ มันจะเหวี่ยงไปไหนก็ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจมันเนาะ ไม่เครียดกับมันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนหน้าใหม่ทุกๆท่านนะคะ ตลาดคริปโตนี้เป็นตลาดที่ผันผวนสูงค่ะ ทำให้คุณสามารถทำกำไรได้สูงนะคะ และในขณะเดียวกันก็ขาดทุนได้มากถ้าคุณขายออกนะคะ แต่ถ้าคุณใช้เงินเย็นซื้อและถือไว้นะคะ มันก็จะยังไม่ขาดทุนค่ะ เอาละค่ะ มาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตกันนะคะ วันนี้ในแอป BITKUB เนี่ย บี ที ซี หรือ Bitcoin นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสอง พันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท วันนี้ตลาด กราฟเนี่ยก็จะดูเขียวๆหลายตัวนะคะ ค่อนข้างเยอะต่อไปค่ะ Ethereum สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสามจุดแปดแปด แอล ที ซี ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท บี ซี เอช หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที สามสิบจุดหกสอง บี เอ็น บี เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ็กซ์ แอล เอ็ม หนึ่ง เอ่อ สิบสองจุดเก้าแปด เอ ดี เอ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า บี เอส วี ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดับเบิลยู เอ เอ็น ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า โอ เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่แปด แซด ไอ แอล สามจุดแปดหนึ่งห้าหก เอส เอ็น ที สองจุดเจ็ดเก้า ซี วี ซี สิบสองจุดสามสาม Link เก้าร้อยยี่สิบเก้า IOST หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ZRX สี่สิบห้าจุดสี่หก เค เอ็น ซี ห้าสิบแปดจุดหกหก อาร์ ดี เอ็น สิบสามจุดสองห้า เอ บี ที สี่จุดหนึ่งหนึ่ง MANA สิบจุดเก้าสี่ INF หนึ่งจุดศูนย์แปด CTXC ยังโฮไว้นะคะที่ราคา สองร้อยเก้าสิบสอง เอส ไอ เอ็กซ์ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า JFIN ห้าจุดสามสาม อี วี เอ็กซ์ สิบหกจุดหก พี โอ ดับเบิลยู สิบจุดหนึ่งสาม ตัวนี้นี่ถ้าดูจากราคาที่เปิดครั้งแรกนะคะในเอ่อเมื่อสี่ สี่ปีที่แล้วน่าจะสามหรือสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ราคาขึ้นมาเยอะนะคะขึ้นมาเยอะพอสมควรนะคะ ต่อไปก็ Doge Coin นะคะก็ หนึ่งจุดห้าหก ดี เอ ไอ สามสิบจุดหกสี่ ยู เอส ดี ซี สามสิบจุดสี่ห้า แบต ยี่สิบสามจุดสองสาม แบน สี่หนึ่งเก้า เค เอส เอ็ม เจ็ดพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามสี่ ดอท หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสามห้า เนีย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ เอส ซี อาร์ ที หนึ่งร้อยจุดห้าสาม จี แอล เอ็ม สิบเอ็ดจุดสองหก ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตราคาเหรียญคริปโตหรือเหรียญดิจิตอลนะคะในแอป BITKUB นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะของคุณป้านักลงทุนนะคะ คลิปที่ป้าทำก็จะมีสไตล์ในการอัปเดตราคานะคะ การอธิบายที่ไปที่มานะคะของแต่ละเหรียญเนาะอันนี้ป้าก็ทยอยทำให้ แล้วก็มีป้าเล่าให้ฟังก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะในการเทรดคริปโตของป้าที่เทรดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีสไตล์การติดตามเหรียญที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่นมีการ hard fork มีการ swap นะคะ หรือมีการอัปเกรดใดๆก็ตามเนี่ย ก็จะมีการมาแจ้งข่าว แล้วก็จะมาติดตามดูว่าเมื่อเอ่อผ่านการอัปเกรดแล้วนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย พฤติกรรมราคาของเหรียญเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครที่ชอบศึกษาก่อนลงทุนก็เข้ามาติดตามป้าได้นะคะ ขอให้ทุกคนบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ ตลาดคริปโตเป็นตลาดที่ผันผวนสูงนะคะ ป้าเคยบอกไว้แล้วเนาะ ก็บริหารความเสี่ยงให้ดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ